14 กันยายน 2563 มหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้มีการจัดงานพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล และทำบุญไถ่ชีวิตโค-กระบือ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม ณ ศาลาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานครครับ พิธีการสำคัญในงานนี้ครับ คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สมาทานศีล ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแก่พระสงฆ์จำนวน 62 รูปที่มาในพิธีแห่งนี้ครับ ดำเนินพิธีต่อด้วยการกรวดน้ำและรับน้ำพระพุทธมนต์ตามลำดับครับ ถัดมาครับเข้าสู่ช่วงพิธีไถ่ชีวิตโค-กระบือ มีการไถ่จำนวนโคถึง 17 ตัว และกระบือ 16 ตัว รวมทั้งสิ้น 33 ตัวครับ พร้อมด้วยเงินบริจาคร่วมทำบุญกว่า 7,349,489 บาทครับ ปิดท้ายด้วยการเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดและการร้องเพลง Happy Birthday ให้แก่อธิการบดี โดยเหล่าบุคลากรของมหาวิทยาลัยศรีปทุมนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ครับ ในนามของศูนย์มีเดีย กลุ่มงานโครงสร้างพื้นฐาน มหาวิทยาลัยศรีปทุม ขอกล่าวคำว่า สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดครับ ท่านอธิการบดี